สวัสดีค่ะ นานแล้วนะ ไม่ได้ยินเสียงเนาะ <laughs> เป็นไงบ้างคะทุกคน สบายดีไหมคะ เสียงไม่ค่อยปกติค่ะ เลยไม่อยากจะเปล่งเสียงมากเพราะว่า ไม่รู้นะ เป็นอะไรแบบว่าที่ยาวนานมาก น่าเบื่อมากเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามก็แล้วกันนะคะ อันนี้ลองทำชุดแยก ช่วงเช้านะคะ ชุดแยกนะ ลองดูเนาะ ลองดูสักตั้งนะคะ ถ้าเกิดไม่เป็นท่าตั้งแต่รอบปีนะ นี่วีจีนบีอะไรก็ตามนะคะ ดูแค่2รอบนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าเนาะ ถ้าเกิดหลุดเราก็ไปชุดรวมแล้วกันเนาะ เพราะว่าชุดรวมนี่ก็จะปังกว่าเนาะ เอาเป็นว่าเจาะเอาก็แล้วกันนะ ชุดรวมถ้าใครไม่ชอบไปนั่น ไม่ใช่ถ้าใครไม่ชอบรูดนะคะ ถ้าเกิด เราดูตัวไหลมากกว่านะคะถ้าตัวไหลมาเนาะ เนี่ยตัวไหลนี่จะดีกว่าเนาะ ถ้าเป็นตัวไหลนี่น่าจะง่ายนะ คิดว่านะคะ นะถ้าเกิดเลขมันคล้ายๆกันอย่างวันนี้นะ อย่างไหล6สมมตินะคะสมมติแต่ที่จริงคิดว่าวันนี้ไม่ไหล6นะไหลอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าไหล6ของเมื่อวานนี้เนาะ นี่ของวันนี้สินะคะ ก็ถ้ามี1นะ ก็ลองไหล1อะไรประมาณนี้นะคะ ไหล1ไหล0หรือว่าอะไรที่เป็นตัวไหลเนาะ มันจะง่ายนะคะ ถ้าลุ้นตัวไหลเนาะ ง่ายมากเลยค่ะ ประมาณสัก 4-5 หุ้นนะ สัก 4-5 หุ้นนะเขาจะไหลของเขานะ พอจากนั้นก็หยุดไปก่อนมันจะเป็นช่วงๆอ่ะมันเหมือนกับที่ว่ามาพร้อมกันอะไรจะไหลพร้อมกันเลยนะ อย่างช่วงดึกวันนี้เนาะอย่างช่วงดึกนี่ ไหล17อะไรของเขาไม่รู้ไหลไหลไหลยันอะไรนะ แล้วมาหยุดตรงที่ราวกาชาดเนาะหยุดไหลซะงั้น นะแต่มี0อยู่นะ ก็ไหล0 1 1 1 7ประมาณนี้นะคะ แทบทุกหุ้นเลย7เนาะ7ไหลดีจังเลย กลัวเพราะว่าเลขเราก็มีแต่7นี่ก็เหมือนกันอะไรคนจะอะไรจะชอบ7 7 7อะไรก็ไม่รู้ นะ ทำทีไรก็มี7ไม่เข้าใจเลยว่ามันจะใช่เหรอพรุ่งนี้อีกเหรอ7จะมาทุกวันคงไม่ใช่เนาะ แต่ช่วงหุ้นตอนเช้าอ่ะ7ไม่ค่อยเยอะนะใช่ไหมคะ จะมีอะไรนะ 89ไหม46ไหมอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ เอาตามนี้ก็แล้วกันนะคะเห็นไหมล่ะถ้าได้พูดแล้วก็ยาว นะคะเอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอให้ทุกคนรวยรวยปังๆนะคะเดี๋ยวจะเริ่มพูดอีกแล้วนะคะจะได้คุยกันเนาะจะได้สนุกนะคะ ถ้าถ่ายเงียบๆก็เหมือนไม่มีใครดูเราเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับ คิดว่านะส่วนมากเข้ามาดูและแคปเอาตัวเลขแล้วก็ไปแต่ไม่ได้ว่ากันนะคะเพราะว่าไม่มีผลอะไร นะก็อยากให้ทุกคนได้ลุ้นแค่นั้นเองนะคะ มีคนเดียวก็ลงให้ค่ะเข้ามาดูคนเดียวก็ลงให้ค่ะ นะ จะไม่เสียจะไม่หมดกำลังใจเลยเนาะ ถ้ายังมีคนเข้ามาดูอยู่ก็ยังมีกำลังใจจะทำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเราลงไป มันเหมือนแบบถ้าไม่มีใครมาดูเหมือนขาดอะไรสักอย่างเหมือนเรามีความรู้สึกว่าโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนไม่อยากจะทำอะไรเลยค่ะ หมดกำลังใจเนาะทุกคนก็คงเป็นนะคะ โอเคนะคะประมาณนี้ค่ะพรุ่งนี้ขอทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ